สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราอีกแล้วค่ะ วันนี้พาเด็กๆมาเดินเล่นนะคะ เดินเล่น หลังหมู่บ้านนะคะ มีคลองน้ำนะคะ แล้วก็เดินชมวิวนะคะ ข้างคลองน้ำนะคะ แล้วก็นี่คือบ้านนะคะ ที่อยู่ริมคลองนะคะ มีแต่หลังสวยๆค่ะ โอ้มีแต่บ้านหลังงามๆจ้า นู่นนะนู่นก็เป็นไร่นะคะ บ้านฟาร์มนะคะ ฝั่งนู้นก็เป็นบ้านเรือนที่แบบ ที่เป็นเจ้าของฟาร์มนะคะ ลิซ่าเห็นนกไหมน่ะเห็นอะไรนะหงส์เหรอสีขาวๆนะหงส์ เห็นหงส์ไหมอยู่ไกลๆนู่น
Groot. Dit is echt groot.
พี่ลูกัสสวัสดีครับเลยลูก
ลิซ่า
ลิซ่าลิซ่าสวัสดีค่ะ
Het is waternaam.
เออลิซ่าสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ หนูเห็นเป็ดไหมหนูอยู่ในน้ำน่ะ โอ้ยเป็ด เป็ดมันเอาหัวลงหาอาหารเนี่ยอายุไม่ต้องไปใกล้น้ำมาเห็นไหมหนูเป็ดหนูลอยน้ำอยู่นู่น เห็นไหม
นี่ไงนี่นี่ไงนี่ไง
เออบ้านสวยไหมลูก
Kijk,
ลิซ่าอย่าไปใกล้น้ำ ลิซ่าลิซ่าไม่ต้องเดินไปไกลนะ ยืนอยู่ตรงนี้นะโอเค มันหาอะไรกิน
Drinken, die drinken.
เนี่ยกินไม่ได้ น้ำกินไม่ได้
Allemaal drinken. Eend.
เนี่ยเป็ดมันหาอาหาร
Nog eend.
มันเอาหัวจุ่มลงน้ำมัน หากินพวกปลาที่อยู่ในน้ำเนาะ คิดถึงบ้าน คิดถึงคิดฮอดร้อยเอ็ดจะเห็นน้ำแบบนี้เหรอพวกนี้ สมัยไปสอนแมงกีเตา สมัยตะกี้พากันไปสอนแมงกีเตาเนาะ ช่วงนี้ก็ ใกล้จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ อากาศก็เริ่มดีขึ้นมาบ้าง อะ หิวน้ำเออกลับบ้านกลับบ้านเดี๋ยวไปกินน้ำที่บ้านนะลูกนะ เออ แมงมุม บ้านหลังนั้น เป็นบ้านฟาร์มนะคะ เคยเข้าไปครั้งหนึ่งค่ะ ตอนมูมาอยู่ที่นี่ใหม่ ๆ เขา เหมือนเห็นสัตว์ก็เลยเข้าไปนะ เขาเปิดประตูทิ้งไว้นะคะ ย่าเก่งเขาเปิดประตูทิ้งไว้ มูก็เดินเล่นกับเอ็ดดี้เนาะมาอยู่ใหม่ๆ ก็เดินทั่วนะคะ เห็นอะไรใหม่ ๆ ก็อยากเดินถ่ายรูป ก็เลยเดินเข้าไปนะคะ เดินเข้าไปที่บ้านหลังนั้น เขาจะเปิดรั้วไว้ใช่ไหม แล้วก็เดินเข้าไปแค่เข้าไปดู มันจะมีม้ามีลา มีสัตว์เยอะแยะเลยค่ะ แล้วสักพักหนึ่งเจ้าของเขาขี่รถแทรกเตอร์เข้ามาแล้วมาถามว่าพวกเราเข้ามาทำไมนะคะ ก็เลยแบบ เราก็เลยแบบอ๋อขอโทษ เพราะว่าเราเห็นประตูเปิดอยู่คิดว่าเข้ามาดูสัตว์ได้อะไรอย่างนี้นะ แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ก็เราก็เดินออกมา
Oh.
โอ้เรือ
Nee, ik ook mee. Ik deze mee.
ถ้าเกิดว่าเราเดินไปฝั่งนู้นตรงนู้น ฝั่งนู้นจะมีสัตว์เยอะเลยนะ มีพวกลามา มีม้านะคะ บ้านนู้นคือฝั่งนู้นก็คือเป็นฟาร์มหมดเลยนะ เออแถบนี้ก็บ้านที่แบบมีฟาร์ม
Nee.
เยอะเหมือนกันนะคะ
En
โอ้ลิซ่าบอกว่า <laughs> จะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปหาป้ามนนะ เห็นเครื่องบินก็คือจะไปหาป้ามนเอาเราไม่ได้ขี่เครื่องบินไปหาป้ามนนะลูก เราขี่เครื่องบินกลับไทยแลนด์นะ เอ๊ะสับสนอะไรหรือเปล่า
Nee.
สับสนคิดว่าป้ามนคือยายออดยายออดคือป้ามนหรือเปล่า ฮะ ป้ามนเราขี่รถไปได้ เราไม่ต้องขี่เครื่องบิน นะ ถ้าจะขี่เครื่องบินก็คือเราจะไปหายายออดกับตายม เข้าใจใช่ไหม
Ja.
แล้วหนูจะไปหาป้ามนไหม
Ja.
อยากจะไปหาป้ามนเหรอกับ
ป้ามน
ป้ามนกับพี่อะไร พี่อะไรบ้าง พี่อะไรนะ
Ja.
พี่อัญญา <laughs> พี่อัญญากับพี่พยาแล้วลูก
Ja.
เออคิดถึงไหม
Ja.
คิดถึง
ป้ามน
คิดถึงป้ามนโอ้ย
Ikยากป้ามน
ลิซ่ารักป้ามนโอ้ยป้ามนมาเบิ่งเด้อลิซ่าบอกรักป้ามนเออลิซ่ารักป้ามนพะนะเอออันนี้ไม่ได้บอกนะพูดเองนะนี่นะ
Telkens.
ฝนแดดออกนี่แหละค่ะ1วันหลายฤดูนะคะ แดดออกเมื่อกี้ยังแดดออกอยู่เลยดูครึ้มมาอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวพาเด็กๆเข้าบ้านก่อนนะคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะมูก็กำลังจะถักยางรัดผมนะคะ จากไหมกำมะหยี่นะคะที่เหลืออยู่นะคะ ซึ่งลิซ่านะคะก็กวนแม่มากๆเลยนะคะ ช่วงนี้น้องลิซ่าก็จะประมาณนี้ค่ะ แบบว่าเกาะติดแม่ตลอดเวลาเลยนะคะ ค่ะอีกไม่กี่เดือนก็จะถึงหน้าร้อนแล้วนะคะ มูก็เลยมาเริ่มถักหมวกนะคะ เริ่มถักหมวกไว้ใส่หน้าร้อนนะคะ ก็จะถักให้กับทุกคนในบ้านเลยนะคะ แต่ตอนนี้มูก็ถักให้ตัวเองอยู่ค่ะ แล้วก็มีถักของน้องลิซ่าบ้างแล้วนะคะ เพราะว่ายังมีสีชมพูที่เหลือนะคะ ไว้ถักหมวกน้องลิซ่านะคะ ส่วนลูกัสกับเอ็ดดี้นะคะ บอกว่าอยากได้สีอื่นนะคะ ไม่อยากได้สีที่เรามีนะคะ มูก็เลยเดี๋ยวไว้ไปหาซื้อได้นะคะ มาถักให้กับสองคนนั้นนะคะ ตอนนี้นะคะมูก็ยังไม่ได้เรียนขับรถแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าเริ่มเรียนทฤษฎีแล้วค่ะ ซื้อคอร์สเรียนทฤษฎีออนไลน์นะคะ เป็นคอร์สสำหรับ 1 เดือนนะคะ 4 สัปดาห์นะคะ ราคาอยู่ที่ 40 ยูโรค่ะ ก็หลังจากที่หมูแบบสอบทฤษฎีผ่านแล้วนะคะหมูถึงจะไปเริ่มเรียนขับรถนะคะ ก็ตั้งเป้านะคะว่าภายในปีนี้นะคะหมูจะต้องได้ใบขับขี่มาครอบครองนะคะ ก็จะพยายามเต็มที่ค่ะ
ค่ะ นี่นะคะก็คือเป็นยางรัดผมที่มูถักจากด้าย กำมะหยี่นะคะ ด้ายกำมะหยี่เหลือแค่นี้ค่ะ ก็น่าจะได้อีกสัก 2-3 อันนะคะ คือทั้งหมดวันนี้ก็ถักได้ 5 อันนะคะ อยู่บนหัวแม่ 1 อันนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ อยู่บนหัวลิซ่านะคะ มัดแล้วก็จะฟูๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ หนูจะไปไหนลูก จะใส่รองเท้าไปไหน ค่ะ และนี่ก็คือเป็นหมวกนะคะ ที่มูถักค้างไว้นะคะ อันนี้เป็นสีชมพูนะคะ เป็นสีชมพูที่แบบว่า มี ลายประดับเป็นสีม่วงกับสีน้ำเงินนะคะ นี่นะคะ เป็นใช้2เส้นควบนะคะ เป็นด้ายคอตตอนนะคะ เป็นผ้าค่ะ ไม่ใช่ไหมพรมนะคะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ เป็นหมวกใส่หน้าร้อนนะคะ นี่มูก็ถักเสร็จแล้ว อันนี้ก็เป็นสีลายนะคะ ลาย ขาวครีม แล้วก็มีเทา แล้วก็แดงออกสีออกแดงๆ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นไหมพรมนะคะ เป็นการถักแบบสลับสีนะคะ ส่วนอันนี้นะคะของน้องลิซ่านะคะ ก็เดี๋ยวมูก็จะถักไปเรื่อยๆนะคะ ถักใส่ซัมเมอร์นี้นะคะ หลายๆใบเลยค่ะ แล้วก็จะถักให้ทั้งเอ็ดดี้ แล้วก็ลูกัสด้วยนะคะ แล้วก็น้องลิซ่า ด้วยนะคะ คือด้ายก็ได้ที่เหลือๆอยู่นะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นใบสีชมพู อันนี้ก็ถักให้ตัวเองอีกค่ะ เพราะว่า คือใส่แล้วอ่ะ เราถักตามขนาดศีรษะเราแล้วใส่แล้วมันพอดีนะคะ ใส่สบาย เห็นเป็นผ้าที่หนาแบบนี้ แต่ว่า ใช้แบบ2เส้นควบแบบนี้ แต่ว่าเย็นนะคะ ไม่ร้อนนะคะ เหมาะกับใส่หน้าร้อนมากๆเลยนะคะ
2, 3.
นี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้คือสีฟ้านะคะ สีฟ้า เราจะใส่แบบนี้ก็ได้นะคะ ลิซ่าเล่นอยู่ข้างหลังนะคะ น้องลูกัสก็ไป บ้านเพื่อนนะคะ เพื่อนก็อยู่แถวนี้แหละค่ะ คือมาขออนุญาตจะพาลูกัสไปเล่นที่บ้านนะคะ แม่ก็อนุญาตเพราะวันหยุดเนาะเด็กๆก็อยากจะมีเพื่อนเล่นนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นแบบสีที่แบบสลับสีนะคะ อันนี้จะเป็นอีกลายหนึ่ง อันนี้เป็นลาย F นะคะ เป็นลายยาวนะ อันนี้ก็ แต่อันนี้เป็นเบามากเพราะว่ามูใช้ไหมพรมนะคะ แต่รุ่นเนี้ย แต่แบบเนี้ยมูใช้ไหมแบบเป็นคอตตอน2เส้นคู่นะคะ ถักแล้วแบบหนักดีมากนะคะ เวลาลมพัดมาก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะปลิวนะคะ ชอบสีนี้ ลิซ่าจ๋า นี่ค่ะ อันนี้ เอายิ้มหวานค่ะ ลิซ่าลองใส่ของลิซ่าก็ อุ้ยช่วยพอดีเลยของลิซ่าจะเป็นผ้าแบบ cotton soft นะคะ เป็นแบบนุ่มนิ่มนะคะ คือใส่แล้วแบบไม่ระคายเคืองผิวเด็กๆอ่ะหนูเต้นสิลูกเต้น
No, no.
จึง ดูผม เมื่อคืนลิซ่าเล่น อะไรนะ ทารองพื้นแม่นะมูไปซื้อมาแล้วมูวางไว้บนโต๊ะยังไม่ได้เอาไปเก็บขึ้นชั้นบนนะคะ ตอนแรกมูได้ยินเสียงว่าลูกัสบอกว่าแม่หันมาดูลิซ่าสิมูหันมาคือตกใจ หน้าขาวเหมือนไป พอกโคลนมาเลยนะคะ แล้วก็ ผมน้องลิซ่าเนี่ยใช้เวลานานมากนะคะ กว่าที่ จะสระออกได้นะคะ ซึ่งถึงแม้จะใช้เวลานานก็ยังออกไม่หมดนะคะ ยังเป็นแบบเหนียวเหนียวเป็นขาวๆอยู่นะคะ มันออกยากมากค่ะ แล้วก็ต้องสระอีกรอบนะคะ ใช่ไหมคะ หนู กินอะไรลูก กินอะไร อันนี้อะไร ส้ม
Some.
สีอะไร
Some.
<laughs> สวยจังเลยนี่ใครถักให้นี่ใครถักให้นี่ลูก ใครถักให้หนู นี่
This.
สวยไหม มูก็พักยกการถักดอกไม้นะคะ ถ้ามีเวลาบ้างมูก็มาถักพวกหมวก พวกแบบ แล้วก็จะถักเป็นอะไรนะ ผ้าคาดผมนะคะ ผ้าคาดผมนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้ ใกล้จะเข้าสู่ฤดู ใบไม้ผลิฤดูร้อนแล้วนะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่า เหมาะสำหรับที่จะใช้ในหน้าร้อนนะคะ แล้วมันก็คลาสสิกมากๆเลยนะมูว่างานถักนะเป็นอะไรที่แบบคลาสสิกไม่มีตกเทรนด์แล้วก็คือสามารถใช้ได้ตลอด ค่ะ แล้วก็ขอโชว์ผลงานสักหน่อยนะคะ ดอกทิวลิปนะคะ ดอกทิวลิปที่แบบพัฒนาแล้วนะคะ ก็คือเป็นดอก ที่แยกกลีบดอกนะคะ เป็นชั้นๆแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ดอกอุ้มๆที่เคยถักนะคะ อันนี้ ก็จะถัก ถ้าเกิดว่า อยากถัก ถ้าเกิดว่ามั่นเนาะจ้ะถ้าเกิดว่ามั่นก็สิ ถักเพิ่มเรื่อยๆเนาะตอนนี้ก็พักยกก่อนเนาะจ้ะเนาะเห็นไหมมีเกสรด้วยนะคะ
Mama,
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดลูกเสื้อลิซ่าเปียกอันนี้ก็คือดอกกุหลาบนะคะ เป็นดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบนะคะ นี่คือผลงานดอกไม้ที่ถักนะคะ
ค่ะก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้นะคะ มูก็มีภาพผลงานถักนะคะ มาอวดทุกคนด้วยค่ะ ขออวดผลงานนิดนึงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีทั้งหมวกทั้งกระเป๋านะคะ ตุ๊กตานะคะ เสื้อผ้านะคะ ถักมาหมดแล้วนะคะ มุเริ่มถักได้อย่างไรเรียนมาจากไหนนะคะ มุก็เรียนจาก YouTube นะคะ เริ่มถักนะคะ ตอนที่มาอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ใหม่ๆค่ะ ตอนที่มุมาอยู่ที่นี่นะคะ มุตอนแรกๆเนี่ยมุก็ยังไม่ได้ทำงานนะคะ มุก็เริ่มเรียนภาษานะคะ ปีแรกเรียนภาษาดัตช์นะคะ เพราะว่าจุดมุ่งหมายหลักในตอนนั้นคือ จะสอบเอาสัญชาติดัตช์ให้ได้นะคะ และตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะคะ แล้วพอมีเวลาว่างจากการเรียนนะคะ มุก็มาหัดถักโครเชต์นี่แหละค่ะ เพราะว่ามูเห็นน้องสาวเอ็ดดี้นะคะ น้องสาวเอ็ดดี้ซึ่งเป็นเจ้าแม่ hobby นะคะ เขามี hobby หลายอย่างมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะวาดภาพทำเค้กถักโครเชต์นะคะ แล้วก็อีกหลายๆอย่างนะคะ มูเห็นเขาถักมูก็เลยอยากถักตามนะคะ เห็นเขาโพสต์ใน Facebook นะคะ แต่ว่ามูก็ไม่ได้ไปเรียนถักกับเขานะคะ เพราะว่าตอนนั้นภาษาเนเธอร์แลนด์มุก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ไม่คือพูดแทบจะไม่ได้เลยเนาะช่วงแรกๆนะ มุก็ เลยศึกษาเอาใน YouTube นะคะ แล้วก็ มี pattern เป็นของตัวเองด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ตุ๊กตาที่เห็นอยู่นี้นะคะ ตุ๊กตาเด็กผู้หญิงนี่คือเป็น pattern ที่มุคิดขึ้นมาเองนะคะ แล้วก็ถักเองตามความคิดนะคะ และก็บาง pattern นะคะ ก็ไปซื้อเข้ามาอย่างกระต่ายตัวนี้นะคะ มุก็ซื้อ pattern มาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ส่วนสุนัขตัวสีเขียวๆนี้ก็เป็น pattern ที่ได้มาฟรีจาก Pinterest นะคะ pattern ก็มีหลากหลายให้เลือกนะคะ คนทำ pattern ก็เก่งมากๆเลยค่ะ pattern ที่มุทำออกมาเองนะคะ มันก็อาจจะไม่ได้เป๊ะนะคะ แต่มันก็ เป็นความภูมิใจของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าชอบผลงานของมุนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะ เอาไว้คลิปหน้านะคะเดี๋ยวจะมาเจอกันใหม่อีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปพร้อมกับผลงานนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ